Rooftop Skywalk ครับ เชิญครับ
ไป
มาใกล้ๆเพราะ
โอ้โหจะมืดๆหน่อยนะคะตอนนี้
ได้เดี๋ยวจะเป็นไอ้นั้นเลย
ขอบคุณนะครับ
เจ็ดสิบสี่
Welcome to Speed Lift ครับ We going up 50 second enjoy video ครับ
โอเค ว้าว
ว้าวถ่ายรูปหน่อยดิฟ้าถ่ายดิ
นี่ถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายวิดีโอถ่ายเออถ่ายวิดีโอไว้อ่านนี้
อันนี้เหมือน
ห้าสิบวินะ
อะไร
ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเหรอ เห็นแม่ไหม เห็นพ่อไหมไม่เห็นนะเออ
เห็นเห็นเห็น
อ้าวอะไรวะ
มันเป็นการ์ตูนใหม่เหรอ
เออ นั่นแหละ
เอียเลย
ถึงแล้ว
มาเอีย
อ่ะ
Welcome ครับ Welcome
เอาก็บอกแล้วห้าสิบวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่เนี้ยหรือห้าสิบวิ
โอ้
โอเคครับพี่เชครับ Welcome to Central Park ครับพี่เชครับ เดี๋ยวจะขึ้น78เดี๋ยวบันไดเลื่อนซ้ายมือนะครับ ขึ้นไป 78